มาดูโคกหนองนาอีกหนึ่งแปลงครับอยู่ที่บ้านสำโรงครับตำบลแจนแวน อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับพาทุกคนเนี่ยมาดูนะครับบนเนื้อที่สามไร่ตอนนี้ผ่านไปแล้วสองเดือนครับ มีโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีน้ำจากธรรมชาติมานะครับเป็นผลงานของท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับหลังจากที่ขุดเสร็จสิ้นแล้วเจ้าของท่านก็ปลูกหญ้าบริเวณขอบเขียวแล้วครับมีฝนมาแป๊บเดียวเขียวแล้วแล้วก็จะมีมะม่วงหลายๆอย่างสวัสดีท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็มีเจ้าของท่านอยู่ด้วยนะครับเป็นยังไงอันนี้คน
ผู้ดูแล
อ่าเป็นพี่ชายเนาะ
ครับผมผู้ดูแลเจ้าของก็
อืม ซื้อจังไหนครับ
ไพฑูรย์ครับ
เวทูนนะครับซื้อเหรียญซื้อจังไหนครับผม
ไอ้ ทิดค่ำทิดค่ำ
อ่าทิดค่ำนะเอิญเอิญเอิญมาลุงค่ำนะครับเนาะอ่าลุงค่ำอ่าพามาดูกันครับนี่ผลงานของท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับผู้ใหญ่วุฒิชัยก็จะเป็นอีกหนึ่งท่านนะในการที่จะขุดโคกหนองนานครับแบบประมาณว่าแบบคือถ้าเกิดว่าจ้างไปเนี่ยก็ประมาณว่าไม่ต้องคุยอะไรมากมายเทคนิคอะไรต่างๆเป็นชั้นเป็นเบิม สำคัญที่สุดคือการพลิกหน้าดินแล้วก็การเข้าใจการวางระบบเนาะ
ครับผม
ทำไมจะต้องเป็นกว้างใหญ่ขนาดนี้ครับท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยนี่
ก็ อนาคตเรา สมมุติว่าเราปลูกมะพร้าวเนาะ
อืมปลูกแล้ว
ก็จะ
อืมอืม
นั่นแหละปลูกแล้วนี่ก็
ปลูกแล้วนี่ไม่ต้องสมมติแต่ปลูกแล้วนี่อ่ะมันเป็นอย่างนี้นี่
เออ ครับผม ถ้าเราเก็บมะพร้าวเราก็ สามารถถอยรถมาใส่ได้เลยครับแต่ก็
อืม
ถ้าเราจะเอาปุ๋ยมาใส่เราก็ไม่ต้องแบกครับก็
อืม
วิ่งรถรอบได้เลยก็
พื้นที่อ่าพื้นที่ในการที่จะแบบ
ครับผม
ขับรถสะดวกเนาะเวลาจังหวะในการเลี้ยวอะไรต่างๆจะได้ง่ายอืม
ครับผม เข้าออกได้ง่าย แล้ว ถ้าเราเน้นปลูกไม้ผลอย่างแปลงนี้เนาะก็จะจะเหมาะเลยครับ
ครับ อืมอันนี้ท่านปลูกแล้วเนาะ
ครับผมถ้า
มีมะม่วง
ทำแคบๆนะไม่จบ
อ๋อ
แต่ถ้าทำใหญ่แบบนี้ใช้งานได้จริง
อืม
ถ้าตามที่ประสบการณ์ที่เราเคยทำมาครับแม้แต่แปลงของเราเราก็ยัง
ครับ
ของผมใหญ่ๆกว่านี้ครับก็อยู่ที่ว่าเจ้าของพื้นที่ด้วยเนาะ
ครับ
ของผมพื้นที่มันกว้างผมก็ทำกว้าง
อืม
เผื่อ วันข้างหน้า
อืม
รถต้องวิ่งได้ครับหนึ่งเราต้อง เอาผลผลิตออกสอง เราต้องเออ เอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่ครับก็หลายอย่าง
อืม
การ ปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันเราต้องสะดวกครับ
ครับ
สะดวกแล้วก็
อนาอนาคตพอต้นไม้มันโตขึ้นมันจะมีคลุมเข้ามาเนาะ
ครับผม นั่นแหละ ครับ
แต่ถ้าแบบนี้คือรอบได้เลย
รอบได้เลยวิ่งรอบได้เลยครับแล้วก็
อืมครับ
การขุดคลองไส้ไก่ก็ต้องใหญ่ครับตัวนี้จะจะประมาณเจ็ดเมตรครับ
อืม
ลึกสี่เมตร
อันนี้เป็นคลองรอบสวนใช่ไหมครับ
ครับคลองรอบสวนเพื่อที่จะเอาดินมาทำที่ปลูกบ้านแล้วก็
อืม
แปลงนี้จะไม่มี จะไม่ทำนาครับพื้นที่สามไร่แล้วก็จะไม่ทำนาเน้นครับครับผม
อืมจะเป็นโคกเลยเนาะเป็นโคกเป็นหนองเนาะ
โคกครับ
อืมก็ก็จะเปลี่ยนพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นแบบที่สูงสูง
ครับผมก็เน้น อย่างน้อยก็เลี้ยงปลากับปลูกปลูกพืชครับ
ครับผมมะม่วงท่านก็ลงไปละแป๊บเดียวเองแล้วก็
ครับผม ติดแล้วมะม่วงติดแล้ว
อืมละก็ปลูกหญ้ากันพัง
สวยด้วย ครับผม
ตามที่เห็นครับนี่อันนี้คือผู้ใหญ่ออกแบบให้หรือว่าเจ้าของท่านออกแบบเองครับ
ออกแบบให้ครับ
อืมให้ออกแบบเสร็จแล้วให้เลือกอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ออกแบบ ครับครับผมให้เลือก แต่ คือแบบที่เราทำมาเนี่ย ใช้งานได้จริงครับแล้วก็
ครับ
สะดวกเข้าออกสะดวกแล้วก็
อืม
ถ้าที่ปลูกบ้านก็จะดูทิศทางลมให้ครับโซนนี้ก็จะเป็นเลขแปดเนาะเลขแปด
อืม ครับ
บ้านจะอยู่ตรงกลางครับเข้าออกวนทางนี้ได้
อืม
วนซ้ายวนขวาได้
แสดงว่าเข้าไปทางไหนก็ออกได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ออกได้เลย
จะเป็นแบบนี้ขออนุญาตพามาดูด้านนี้ครับนี่ ตัวนี้เป็นบ่อเลขแปดแต่ละพื้นที่การขุดความลึกเท่ากันไหมครับ
ไม่เท่ากันครับแต่อย่างโซนโซนนี้ก็จะได้หกเมตรครับไม่รวมตัวเจาะสะดือน้ำ
อืม
เจาะสะดือน้ำถ้าเป็นสระใหญ่เราก็สามารถที่จะเอาแมคโครลงไปเจาะได้ลึก
ครับ
ถ้าเป็นสระขนาดเล็กก็ ล้วงเจาะเอาก็จะได้ประมาณสามเมตรแต่ตัวนี้ก็ประมาณสี่เมตรครับตัวที่เราเจาะลงไป
อืม ครับ
ก็ได้น้ำครับตัวนี้
อืม
เป็นพื้นที่ที่
สิ่งที่สำสิ่งที่สำคัญที่เป็นหัวใจของท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยคือหนึ่งแหละคือทำโคกหนองนาเองเนาะ
ครับ ครับผมทำโคกหนองนาเอง
สองก็จะเข้าใจว่าเวลาที่ขุดก็ต้องมีการกลับหน้าดิน
ครับผม
นะก็จะเอา
รู้ว่าการทำการเกษตร
ครับ
ถ้าเราไม่พลิกหน้าดินการเราจะบำรุงดินต้องใช้เวลานานมากครับ
ครับ แต่ถ้าแบบนี้นี่ปลูกของสวยเลยเนาะ
ครับผมอันนี้ดูดูยากครับแค่เดือนกว่าๆครับผม
ไม่มีปัญหา แป๊บเดียวเนาะ สวยเขียวแล้วตามที่เห็นแล้วก็การขุดอย่างที่บอกว่ามันก็ต้องมี
มีเบิร์มมีตะพักมี
เวลาอ่ามีเบิร์ม
คือเลียนแบบธรรมชาติเหมือนลำห้วยครับมีลึกมีเบามีโค้ง
ครับ อืม
ก็ตามเลยออกมาเป็น ลักษณะแบบนี้ครับ
อืมการที่การที่มีเบิร์มมีชั้นนี่ หลักๆประโยชน์ของมันคืออะไรครับ
อย่างน้อย เวลาดินมันเซาะเนาะมันก็ได้พักอยู่แต่เวลาน้ำเต็มสมมติว่าลูกหลานเรามา
ครับ
เกิดการตกกันอะไรก็
ก็จะมีอืม
น้ำตื้นก่อนค่อยถึงน้ำ
ก็จะเป็นชั้นขั้นบันได
ปลาก็จะอาศัยอยู่ครับปลาเล็กก็จะอยู่ในน้ำตื้นถ้าสระเต็ม
ครับ
ปลาใหญ่ก็จะอยู่ในน้ำลึก
อืม
นี่เราก็จะ คือเลียนแบบธรรมชาติครับ
ครับอืมตรงนี้พื้นที่สามไร่เนาะ
ครับผม
งบประมาณในการขุดก็แล้วแต่จะคุยกับกับผู้รับเหมาว่าจะเป็นยังไง
ครับผมก็อยู่ที่ ปริมาณงานขุดครับอย่าง
อืม
ตัวนี้ก็จะลึกหน่อย
อืม
ลึกแล้วก็ใหญ่
ครับ
ก็ มันอยู่ที่ ก็เจ้าของจะให้คอนเซ็ปต์ว่าจะเอา ดินถมจากสูงจากดินเดิมเท่าไหร่ผมก็จะ คำนวณการขุดแล้วออกแบบมาก็
อ๋อ
บอกราคาครับอันนั้นก็
แต่ละพื้นที่
คือมันกำหนดตายตัวไม่ได้ก็โดยประมาณก็
อ๋อครับ
คำนั้นแหละก็คือลงตัว
ครับ
จะจะคำนวณ การใช้น้ำในแปลงครับว่า
ครับ
สมมุติว่าแล้งสักห้าเดือน ถ้าน้ำเต็มสระก็จะอยู่ได้ครับ
ครับ
อย่างตัวนี้เราไม่เติมก็ช่างให้แต่น้ำเต็มสระก็สามารถที่จะใช้ได้
อืม
ห้าเดือน
ครับ อืม
เพราะมันเป็นขนาดใหญ่ครับแต่นี่เขาก็เติมก็คือ
ครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำครับพอได้เต็มก็จะใสตลอดเพราะว่า
อืม หลัก
น้ำบาดาลเติมจะใสครับ
ครับ ครับผมโอเคหลักๆคือต้องมีน้ำเนาะ
ครับผมน้ำน้ำน้ำต้องพอ
บางพื้นที่เขาอาจจะเจาะรบ อือฮึ
น้ำต้องพอคือน้ำไม่ท่วม
ครับ ครับ
ฝนไม่แรงไม่ฝนไม่แรงก็หมายถึงน้ำในสระเราสามารถใช้ได้
ครับ
ตลอดช่วงระยะที่แรงที่สุดนะครับอย่างปีนี้เนาะปีนี้ครับนั่นแหละ
ครับ ครับผมปีนี้ถือว่าแรงเนาะ
ครับแรงสุดๆเลย
อืม
แรงแล้วก็อากาศแห้งพอแห้งอากาศลมมันมันคือความชื้นน้อย น้ำในบ่อเราก็จะลดเร็วครับ
ครับ
ก็ต้องต้องวางแผนเผื่อตัวนั้นด้วยแต่ถ้าเป็น
นี่ครับ
อากาศปกติก็เหลือเฟือ
อันนี้คือคนที่ขุดเขาจะเข้าใจในเรื่องของการทำเกษตรอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ไม่ประมาณว่าแบบว่าไม่ต้องซีเรียสพอจ้างไปแล้วก็ประมาณว่าแบบ โอเคแหละนะครับเขาจะเข้าใจในเรื่องของพื้นที่แล้วก็การทำเกษตรได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญที่สุดเป็นคนที่แบบว่า
ทำ
ทำโคกหนองนาที่ตัวเองเนาะ
ทำ ครับผมทำด้วยแล้วก็ค่อนข้างจะ
อืม
ประสบความสำเร็จพอ สมควรครับที่ที่แปลงของเราก็อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละจะมี
อืม อืม
ไม้ผลไม้ยืนต้นหลายหลายชนิดที่เริ่มขึ้นแล้วครับ
ครับผม
อย่างเราครับ
ผู้ใหญ่รับงานจังหวัดไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ เพชรบูรณ์กับชัยภูมิครับ
อืมหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าจังหวัดไหนที่ที่จะไปทำงานได้บ้างหรือว่ารับทั่วประเทศหรือยังไง
รับทั่วประเทศครับยกเว้นภาคใต้
อืม ภาคใต้ไม่ได้ไปมันไกลเนาะ
ครับผมครับผมก็การขนย้ายต่างๆมันมันมันไกลมากครับเลยว่าถ้าโซนอีสานโซนกลางเหนือ
ถ้า อืม ถ้าภาคอีสาน
ก็เป็น ครับผม
ราคาอาจจะถูกหน่อยแต่ถ้าเกิดได้เป็นภาคอื่นๆมันจะต้องมีค่าเดินทางค่าอะไรเงี้ยเนาะ
ครับผมถูก ครับผมนั่นแหละก็
อืมนะครับช่วงช่วงนี้งานคิวค่อนข้างจะหนาแน่นเนาะ
ครับผมพอพอได้พอได้ครับ
ถ้ายังไงก็ลองโทรมาสอบถามดูเผื่อที่จะมีคิวให้
ครับ ครับผม
ภาคอีสานอาจจะแบบสะดวกหน่อยถ้าเกิดได้พื้นที่ใกล้เคียง
พื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถลงได้เลยเพราะเนื่องจากครับผมพวกเรามีทีมงาน
แป๊บเดียวเนาะ อืม
มีมีหลายทีมงานอะ
อ๋อมีหลายทีมงานในการขุดให้
ถ้าใกล้ๆครับ ครับผม
โอเคถ้าสนใจก็นะครับในการที่จะทำโคกหนองนาถ้าสนใจก็ติดต่อไปยังท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยดวงดีได้ครับกับคนที่ทำโคกหนองหนองนาจริงๆแล้วก็จะมีความรู้ในเรื่องของการเกษตรศึกษาโดยงานหลายที่หลายทางครับโดยเฉพาะกับพี่เกษมนี่ก็ไปด้วยกันบ่อยเนาะ
ครับผม
อืมโอเคขอบคุณท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยครับที่พามาดูแปลงอีกหนึ่งแปลงครับผมขอบคุณมากครับนี่พาทุกคนเนี่ยมาดูกันครับการออกแบบการจัดอะไรต่างๆครับตามที่เห็นเลย
ครับผมสวัสดีครับ